สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา คนเนี่ยเกิดมาแล้วมันจะมีสามตัวนี้ยึดเอาไว้ สัมปยุต หรือประยุตเนี่ยประยุตก็คือยึดนั่นแหละ ยึดยุดอันเดียวกันสัมปยุตตาธัมมา ในประยุตถือเอาเป็นนายกธัมมาอะไรเนี่ย ก็ยึด คือมันจะยึดสามตัวนี่มนุษย์พอมาพระสวดตอนสวดศพคนตาย สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายอทุกขมสุขายเขาก็บอกว่าทุกขาไง ทุกขายเวทนายคือยึดขาก็ทุกขายึดคอก็ทุกคอยึดหลังก็ทุกหลังยึดหัวก็ทุกหัวยึดเอวก็ทุกเอวเพราะมันไปยึด ถ้ามันไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ ไปยึดอะไรก็ทุกข์อันนั้น เพราะนั้นการที่ทุกข์มันไม่ได้เกิดจากอื่นมันเกิดจากไปยึด สัมปยุตก็แปลว่ายึดนั่นเองอ่ะคือเกี่ยวเนื่องยึดถือมันถึงไม่ทุกข์ คราวนี้ไอ้สุขทุกข์เนี่ยมันมีเหตุของมัน สุขมันเกิดจากอะไรทุกข์เกิดจากอะไร สุขมันก็เกิดจากผัสสะ ทุกข์มันก็จากผัสสะผัสสะคืออะไรก็ต้องถามต่อไปอีกคือของกระทบกัน ของสองอย่างกระทบกันเงี้ยเนี่ยตากระทบรูป หูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบกันใจกระทบอารมณ์ใช่ไหม ของที่สองอย่างกระทบกันจึงเกิด spark ขึ้น เหมือนขั้วบวกขั้วลบเนี่ย พอกดปั๊บ มันก็ spark ขึ้นแบบนั้นน่ะ แล้วคราวนี้มันจะเกิดรสของมันเลยอย่างตาเห็นรูปเนี่ย เห็นปุ๊บพอใจคนนี้ก็เป็นสุข ถ้าเกลียดขี้หน้าคนนี้ก็เป็นทุกข์ เกลียดขี้หน้าคนสักคนที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นทุกข์ ถ้าพอใจก็เป็นสุข มองดูอะไรสักอย่างเนี่ยมองดูคนนั้นเอ้ยดีนะก็สุข มองดูต้นไม้มองดูดอกไม้มองดูอาหารการกินเสื้อผ้าดีๆเป็นสุข แต่พอมองคนที่เราเกลียด ที่เราไม่ชอบเป็นทุกข์ เพราะนั้นสุขทุกข์มันอยู่ที่นี่เอง สุขทุกข์มันไม่เกิดที่เราคิดกันว่ามันอยู่ที่ใจหรืออยู่ที่กายไม่ใช่ มันอยู่ทั่วไปเลย บางคนก็บอกสุขอยู่ที่กายอยู่ที่ใจแต่ใจเราสุขก็สุขใจแล้วทุกข์ก็ทุกข์ไม่ใช่ ไอ้นั่นคือผิดหมดเลย คือพูดตามเขา คนที่พูดว่าสุขอยู่ที่ใจทุกข์อยู่ที่ใจน่ะพูดตามคนอื่นพูดหรือพระก็เหมือนกันพูดอย่างนั้นที่จริงผิดพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น พุทธเจ้าสอนว่าสุขทุกข์มันมีอยู่เหตุปัจจัยทั่วไปเลย สุขทุกข์มันอยู่ที่จักขุสัมผัสตาสัมผัสกับรูปกระทบกับรูป มันเกิดสุขได้ทุกข์ได้ เช่นเราเราดูปุ๊บ โอ้หญิงคนนี้เราชอบใจ มันก็สุข หญิงคนนี้เราเกลียดมันก็ทุกข์ชายคนนี้เราเกลียดมันก็ทุกข์ เห็นอะไรก็ตามที่เห็นแล้วเราเกลียดมันจะทุกข์ทันทีเลย คราวนี้ทุกข์มันเกิดขึ้นจากเราเกลียดนั่นแหละไม่ชอบมันแหละ มันชังนั่นแหละ ตรงนี้สุขทุกข์ที่เราไม่ได้ดูแล้วเข้าใจว่าปวดเมื่อยถึงเป็นสุขเจ็บแข้งเจ็บขาถึงเป็นสุขเป็นทุกข์ ร้อนถึงเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ใช่ หนาวถึงเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ใช่นั่งนานเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ใช่ มันสุขทุกข์มันเกิดจากที่นี่ก่อนเลย ไปนั่งรถไปเนี่ย ทุกข์อ่ะ นั่งรถถ้าขับรถไปเนี่ยมันทำไมขับช้านะกูจะรีบไปวัดมันช้าจริงๆมันจะแซงมันจะแซงก็ไม่ได้มันก็เกะกะเกะกะอยู่ขับช้าอย่างเงี้ยมันก็ทุกข์แล้ว มันเริ่มทุกข์ตั้งแต่เจอที่เห็นแล้วล่ะแต่คราวนี้เราไม่เคยสังเกต แต่ทุกข์สะสมมันนานทั้งวันบางคนสะสมแต่เรื่องขัดเคือง ขัดเคืองคนเดินทำไมไม่รู้จักหลบรถกูทำไมรู้หมามึงทำไมไม่รู้จักหลบกูขี้ไม่เกะกะมันเกลียดไปหมดมันทุกข์ไปหมด มนุษย์ถ้าตาหาเรื่องมันจะทุกข์ทั้งวัน หาเรื่องจ้องจับผิดคนหาเรื่องมุ่งร้ายคนหาเรื่องหาเรื่องคนน่ะ พอกดปุ๊บกดดูโทรศัพท์ปุ๊บมองปั๊บเครียดแล้ว มองดูเกมปุ๊บเกลียดละเครียดละชังละ ก็ทุกข์อีกแหละ แล้วไปดูทำไมมันเป็นทุกข์ ก็มันอยู่เฉยไม่ได้มันต้องหาเรื่อง ตาหาเรื่องที่จะทุกข์แล้วก็ไม่รู้ก็โทษคนอื่นนะมันทำไม่ดีกับเรามันทำไมไม่ดีกับเรามันน่าจะทำดีๆกับเรา ก็ไปหาเรื่องมองเขาเอง แล้วไปจับผิดเขาแล้วเขาว่าเขาทำให้เราทุกข์ ทั้งนั้นลืมตาหาเรื่องทำไมไม่หันหน้าหนีด้วยล่ะ พอหันหน้าหนีไม่เห็นมันก็ไม่ทุกข์แต่พอไปจ้องดูมันทุกข์ทันทีเลยเพราะนั้นสุขทุกข์จึงเกิดที่นี่ แล้วสุขบางคนว่าสุขเกิดจากอะไรสุขเกิดจากการมีทรัพย์ มีคนรักมีสุขภาพดีมีบ้านมีรถมีคนรักมีคนเข้าใจ ก็วิ่งหาคนเข้าใจ ถ้าคนเหล่านั้นไม่เข้าใจเราก็ไปทุกข์ ถ้าได้สิ่งที่ดีมาหาเราได้คนดีๆได้เงินดีๆได้บ้านดีได้รถดีๆได้อารมณ์ดีๆเราก็เป็นสุข แต่ถ้าได้ของไม่ดีเป็นทุกข์ ตาเป็นผู้กำหนดเลยว่าจะพอใจไม่พอใจเป็นสุขหรือทุกข์อยู่ที่นี่ เพราะนั้นเรื่องของได้ก็ตามทีไม่ได้ก็ตามทีเขาถามว่าใครได้ ถามว่าใครได้ก่อน ตาน่ะมันได้ดูได้เงินก็เหมือนกันตามันต้องได้ดู ไม่ใช่ใจมันได้ ตามันได้ดูก่อน ใจมันดูทีหลัง ใจมันก็เก็บข้อมูลจากตาที่เห็นไปปรุง เอ้ยเราได้เว้ยสิ่งนี้ดีเว้ยเหมาะเว้ยถูกต้องเว้ย ถ้าไม่มีตามันก็หาสุขหาทุกข์ไม่ได้ ตาจึงไปตัวแรกเลยจึงไม่กินซื้ออาหาร ไปตลาดเนี่ยไปซื้อของเนี่ยตามันต้องดูก่อนเด็ก ตาไม่ดูแล้ว ตาเนี่ยจะดูก่อนเลยจะชอบไม่ชอบตาต้องดูก่อนไปซื้ออาหารเนี่ยตากินก่อน ลิ้นกินทีหลัง นึงทีก็จับมาดมอีกเฮ้ยไอ้นี่หอมไหมนะผลไม้นี้มันหอมยังมันสุกยังดูดิ จมูกกินที่สอง ตาดูแรกจมูกที่สอง บางทีลิ้นที่สามที่สี่ แล้วมือจับ คราวนี้ก็ลิ้น เพราะฉะนั้นพอใจไม่พอใจมันเกิดจากตาครั้งแรกเลยสุขก็เกิดจากตาทุกข์ก็เกิดจากตา หูเนี่ยมันเงี้ย และทำไมพูดไม่เข้าหูเราเลย แปลว่าหูหาเรื่องไปทุกข์ ได้ยินเสียงแล้วทุกข์ทุกข์เขาว่าเอาให้เจ็บช้ำน้ำใจเขาว่าให้ทุกข์เขาว่าให้เจ็บเขาว่าให้จำทั้งนั้นเสียงเขาพูดนั้นหายไปนานแล้วนะแต่ก็ยังเก็บเอาไว้ เหลือความจำเอาไว้เขาว่าเราเขาว่าเราเหมือนอัดเอาไว้น่ะทั้งนั้นที่เสียงเขาพูดว่ามันก็หายไปแล้ว พูดปุ๊บเสียงเขาว่าหายไปแล้ว แต่ไอ้ถือมันก็ยังถืออยู่นั่นแหละ ทั้งทั้งที่ถือมันก็ไม่มีนะ เหมือนเอามืออ่ะตดปุ๊บเอามือกำ แล้วก็เอาไปให้คนอื่นดม มันก็ไม่มีอารมณ์มันก็ไม่มีแต่คนไปถือว่าทำไมตดเหม็น ทั้งทั้งที่ลมมันหายไปแล้ว เหมือนเราไปกำเอาลมปากคนอื่นที่เขาพูดว่า แล้วก็ไปเจ็บใจ แม้มันดูถูกเรามันว่าเราดูที่มันว่าเราไม่ดีมันว่าเราขี้เหนียวมันว่าเราเศรษฐีขี้เหนียวว่าเศรษฐีขี้ตืด เครียด ห้าร้อยชาติก็ยังจำอยู่นั่นแหละ แปลว่าเสียงนี้มันมีอิทธิพลทำให้ทุกข์ใจนาน และสุขใจกับแม้เขาชมว่าดีเหลือเกินนะเธอรีอย่างนั้นอย่างนี้ก็หลงเสียงอีกอ่ะ คราวนี้สุขทุกข์จึงเกิดจากเสียงนี่คราวนี้ แล้วจิตมันก็เอาสิ่งนี้ไปปรุง ไปปรุงมันมันก็สุขและทุกข์ แต่มันต้องมีเหตุก่อนว่าข้อมูลที่มันเอาไปมันเอามาจากไหน มันต้องเอามาจากเราเนี่ย เห็นแล้ว ได้ยินแล้ว ได้ฟังแล้วพอใจแล้วสุข เห็นแล้วได้ยินแล้วได้ฟังแล้วพอใจแล้วทุกข์ มันก็มีแค่นี้ สุขทุกข์บางทีคนก็กำหนดทั้งวันเนี่ย และสุขทุกข์มันเกิดขึ้นมันอยู่คงที่ไหมไม่อยู่เดี๋ยวมันก็ไป สุขพอใจเดี๋ยวมันก็ไป ทุกข์พอใจไม่พอใจเดี๋ยวมันก็ไป สุขทุกข์จึงมีอยู่คู่โลกเองสุขค่ายะเพราะไปยึดมันจึงเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ยึดมันก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เหมือนเรา นั่งรถไปเนี่ย เราไปเห็นเสาไฟฟ้าเนี่ยเราไม่ถือเอา เสาไฟฟ้าเต็มหมดเนี่ยไม่ถือ แต่ถ้าเสาไฟฟ้ามันเป็นทองคำเราจะถือทันทีเลย เสาไฟฟ้าเป็นทองคำเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะกลับไปเอาเว้ยกูจะเอาเว้ยเสาไฟฟ้าเป็นทองคำเว้ยแต่เสาไฟทั่วทั่วไป เราไม่พอใจมันอยู่เฉยๆคราวนี้คนที่จำได้อะไรแม่นๆส่วนมากมันจะจำสุข เรื่องที่เรามีความสุขน่ะเราจะจำได้ และเรื่องที่เรามีความทุกข์มันจะจำได้แม่น แต่ถ้านั่งรถไปเฉยๆเห็นเสาเฉยๆมันไม่สุขไม่ทุกข์มันจำไม่ได้ เสามีอยู่มากมายแต่มันก็ไม่จำ ถ้าเกิดเสานั้นทำให้เราสุขได้เช่น มันเป็นทองคำเนี่ยอุ้ยเสานี่ทองคำเว้ยมันจะจำเลยเดี๋ยวเถอะนะกูจะกลับไปเอาเดี๋ยวเถอะนะไปส่งคนก่อนเดี๋ยวกูจะมาคนคนไม่อยู่กูจะตัดเอาไปเลยใหญ่ขนาดไหนกูจะแบกเอามันก็จะปรุงไปงั้นสุขก็เหมือนกันทุกข์ก็เหมือนกันมันจะจำได้แม่น เพราะมนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้จะต้องอยู่กับสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาจะยึดสุขยึดทุกข์อยู่ประจำแม้นั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน นั่งนี้สุขหรือทุกข์ มันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ พอใจก็สุขไม่พอใจก็ทุกข์เย็นก็สุขร้อนก็ทุกข์ปวดขาก็ทุกข์ นั่งขาสบายก็สุข และสุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์แล้วต้องดูมันอยู่ตลอดว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงสุขเที่ยงหรือไม่เที่ยงทุกข์เที่ยงหรือไม่เที่ยง มันจะเที่ยงยังไงมันยังเช้าอยู่ มันจะเที่ยงยังไงบ่ายแล้วมันจะเที่ยงไงเย็นแล้วมันจะเที่ยงไงกลางคืน มันจะเที่ยงยังไงตอนนี้ยังเช้า คือมันไม่เที่ยงมันไม่คงที่มันจะเดินทางตลอดเวลาสุขทุกข์ก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา ได้สมอยากก็สุขไม่ได้สมอยากก็ทุกข์ เพราะนั้นสุขทุกข์จึงอยู่ที่ว่าสมอยากไม่สมอยากและตัวอยากเที่ยงหรือไม่เที่ยง ตัวอยากได้เนี่ย เดี๋ยวมันก็เบื่อในสิ่งที่มันอยาก ได้มาแล้วเดี๋ยวก็เบื่อแล้วหายอยากแล้วไม่ใช่ได้อะไรเครื่องวัดมาแล้วหายอยากแล้ว ตอนอยากได้อู้มันยิ่งใหญ่ไพศาลเนี่ย แต่ได้มาแล้วก็หายอยาก พ้นทุกข์ แล้วอยากได้เรื่องใหม่อีก ไม่อะไรของในโลกนี้ทั้งนั้นที่ได้มา ที่ดินก็เหมือนกันของในโลกนี้ บ้านก็ของในโลกนี้รถก็ของในโลกนี้ คนหญิงชายก็ของในโลกนี้ทั้งนั้นไม่มีนอกโลก ได้ของในโลกและสุขทุกข์อยู่ในโลกนี้เองไม่เอาไปไหน แล้วก็หาแข่งกัน ฉันได้มากๆจะเป็นสุข คราวนี้ไม่ชีนงเจ้าว่า ฉันมีเงินมากเป็นทุกข์ไม่รู้จะใช้ยังไงหมด เห็นไหม แต่คนไม่มีเงิน ฉันไม่มีเงินเป็นทุกข์ แล้วคนเหมือนกันแต่อีกคนหนึ่งมีเงินมากเป็นทุกข์อีกคนหนึ่งไม่มีเงินเป็นทุกข์ มีกับไม่มีเป็นทุกข์มีก็เป็นทุกข์ไม่มีก็เป็นทุกข์ มีเป็นทุกข์ยังไง จะให้คนลูกหลานมันก็ไม่ดีไม่มาหา เป็นทุกข์ ถ้ามันมาดีมาพาไปหาหมอมาซื้อของมาให้บ้างก็เป็นสุขแต่มันไม่มาเป็นทุกข์ แล้วเงินที่เรามีก็ไม่รู้จะให้ใครจะใช้ก็ไม่หมดเพราะอายุก็สั้นเข้าไปแล้วเหลือใกล้เข้าไปแล้วเหมือน เหมือนเทียนที่จุดแล้วเหลือนิดหนึ่งมันจะหมดแล้ว ไม่รู้จะใช้ยังไง ตอนเป็นเป็นสาวๆก็หางกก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 เข้าใจว่ามีเงินแล้วจะเป็นสุขตอนแก่จะใช้ให้สบายอ่ะตอนแก่อะไรอ่ะ พออายุมากแล้วปวดขาปวดหัวไปกัวซาไปกินยายุ่งอยู่เนี่ย เลยยุ่งกับสุขกับสุขสุขกับทุกข์อยู่เนี่ย คิดว่าได้เงินมากๆแล้วจะเป็นสุข มีแล้วก็ไม่สุขอีกแหละ เอ๊ะจะใช้ยังไง ใช้ไปแล้วเอ๊ะใครจะหลอกเราไหม พระมันจะหลอกเราไปทำบุญไหมวัดนั่นมันจะหลอกเราไหมพระองค์นั่นจะหลอกไม่จะให้วัดก็กลัวอีกจะเก็บไว้ก็กลัวลูกหลานมันมันมาเอาอีก เอ๊ะจะทำยังไงทุกข์อีก มีก็เป็นทุกข์ไม่มีก็เป็นทุกข์เพราะอะไร เพราะมันเป็นทุกข์ มี ก็หวง ไม่มีก็อยาก ไอ้หวงก็เป็นทุกข์ไอ้อยากก็เป็นทุกข์ มันเป็นกิเลสทั้งคู่เลย อยากได้ เป็นตัณกามตัณหา หวงอยู่ เป็นภาวะตัณหาภาวะตัณหาคือหวงให้มันอยู่นานๆหวงรูปสุขภาพร่างกายเราให้อยู่ วิภาวะตัณหาเบื่อในสิ่งที่เรามีอยากได้ใหม่ แล้วการตัณหาอยากได้อีกแหละ มันก็เป็นทุกข์เนี่ย ตัณหาจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าไม่มีตัณหาทุกข์ไม่เกิด มีตัณหาเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น ตัณหาก็หามาให้สมอยาก แล้วใครเคยได้สมอยากไปทุกอย่างบ้าง ได้สมอยากแล้วมันหยุดได้ไหม ได้อะไรมาสมอยากแล้วมันพอไหม ไม่เดี๋ยวก็อยากอีก เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะจะคิดว่าให้ได้สมอยากแล้วเป็นสุขหาไปทั้งชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าสุขอยู่ตรงไหน สุขอยู่ที่ได้มาสมอยาก แล้วเคยสมอยากไหมเคย แล้วมันพอไหมไม่พอ เดี๋ยวมันก็อยากอีก ได้เงินมามันก็ยังไม่พอ ตอนแรกขนาดนี้จะพอพอได้ไหมเนี่ย ว่าถ้าได้มากกว่านี้ก็จะพอนะ มันก็ว่าไปอีกอะ แล้วได้ไปซื้ออันนี้มาจะมีสุขนะไปซื้ออะไรมา ไปซื้อบ้านไปซื้อรถ ไปเที่ยวมันก็ไม่สุขอีกแหละ และปวดหลังอีกแหละไปก็เบื่อคนขัดเคืองอีกไปเจอคนไม่ถูกตาไม่ถูกใจอีก ก็ไม่ถูกตาอีกแหละไม่ถูกหูอีกแหละมันพูด ไปเที่ยวก็ว่าจะเจอความสุข ไปก็เจอคนทำไม่ถูกตาไม่ถูกหูเป็นทุกข์อีกแหละ และไปตรงไหนจะเป็นสุขคะนี่นั่งอยู่บ้านก็เบื่อคนเบื่อตัวเองรำคาญไป ไปเจอรถติดเป็นทุกข์อีกแหละ ไปเจอคนไม่ถูกตาเป็นทุกข์อีกแหละไปเจอคนพูดไม่ถูกหูเป็นทุกข์อีกแหละ เพราะนั้นมนุษย์มันจะต้องยุ่งอยู่อย่างนี้เองทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันทั้งเดือนทั้งตื่นทั้งลืมตาทั้งหลับตาหลับตาเอาแหละคิดถึงเขาก็อยากไปหาไปหาเขาเขาพูดไม่ถูกหูเป็นทุกข์ เติ้ลไปหาเขาเขาพูดไม่ถูกหูเป็นทุกข์พอเขาชม งั้นงี้งี้เติ้ลดีงั้นงี้ยิ้ม หายทุกข์ดีกันเดี๋ยวก็งอนกันเดี๋ยวก็งอกัน งอนเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ ถ้าเขางอแล้วดีคดีเป็นสุขไหมเป็นสุข แล้วเครียดกันเป็นทุกข์ไหมทุกข์ก็อยู่นี่แหละยุ่งอยู่นี่แหละ เกาอยู่เนี่ย คราวนี้เรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งทำนะเตือน พ่อกับแม่แกก็ทำแบบนี้เดี๋ยวก็งอนกันเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็ดีกันงอนกันพอดีกันก็สุข พองอนกันก็ทุกข์ แกก็เลยได้เชื้อมาจากแม่กับพ่อทำมา คราวนี้แม่แกก็เหมือนกันได้จากตาปี กับยายทุมทำมา ก็งอนกันดีกันดีกันงอนกันงอนกัน พองอนกันก็ทุกข์พอดีกันก็สุข และตาปีกก็เหมือนกันยายทุมเขาก็ได้มาจากแม่แม่แม่เขาอีกเป็นแบบเดียวกันนี่แหละ คนในโลกเลยจะต้องอยู่อย่างนี้ ก็เลียนแบบกันเนี่ย แบบเดิมๆนี่แหละหนังก็เหมือนกันก็จะเป็นแบบเนี้ยแกดูหนังกี่เรื่องก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็งอนกันเป็นทุกข์แล้วก็ งอกันเป็นสุขเดี๋ยวเขาละเฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยว <laughs> อยู่นี่มนุษย์ <laughs> มันเป็นอย่างนี้เอง ก็สุขทุกข์สุขทุกข์วิ่งหาอยู่เนี่ยจะวิ่งหาสุขมาให้เต็มแล้วเก็บไว้ที่ไหนเคยเคยมีสุขไหมเคยและเก็บใส่กระเป๋าไว้ไหม แล้วหายไปยัง ไปแล้วและทุกข์เคยมีไหม มี แล้วเดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนมันไปแล้วเอาทำไมไม่เก็บไว้นานๆล่ะ เบื่อ เห็นไหมว่าสุขทุกข์มันก็ไม่มีอยู่จริงมันเดินทางมันตลอดเวลาเลยมนุษย์ก็จะวิ่งวิ่งหาสองอย่างเนี่ยวิ่งหาสุขกินอิ่มฉันจะเป็นสุขนอนหลับฉันจะเป็นสุขใช้เงินฉันจะเป็นสุขไปเที่ยวฉันเป็นสุขก็เคยไปกินเคยกินไหม และสุขหายยัง มาได้กินมาอีกแหละ แล้วกินเสร็จแล้วก็ยังอีกพอกินเสร็จแล้วทุกข์อีกแหละ กินแล้วอิ่มเป็นสุขอ้าวปวดท้องขี้ท้องเยี่ยวเป็นไปอีกแหละ ฉันไปขี้ไปเยี่ยวจะเป็นสุขเยี่ยวเสร็จแล้วเป็นทุกข์อีกแหละ อยากไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ไปเที่ยว หิวอีกแหละไปกินอีกแหละ ก็กลับมาที่เก่าอีกแหละก็วนอยู่อย่างเนี้ยมนุษย์จึงอยู่อย่างนี้เองไม่มีใครสุขตลอดทุกข์ตลอดเออสุขค่ายาเวทนายาสัมทุกขายาเวทนายาสัมปยุตตะอทุกขมสุขายามันจะมีสามตัวมา สุขเวทนาทุกเวทนาทุกขมสุขเวทนาสามอย่างวิ่งหากันอย่างเนี้ย ทั้งพระทั้งโยมวิ่งหาสิ่งเดียวกันนี้ แล้วไม่รู้เท่าทันมันก็ถูกหลอกอ่ะ เอาสุขวิ่งไปข้างหน้าโยนไปแล้วก็วิ่งตาม ได้แล้วจะเป็นสุขมีแล้วจะเป็นสุขก็วิ่งหา ถ้าสุขทุกข์มันมีอยู่ตามห้างนะ ห้างสรรพสินค้าเซเว่นนี้มีสุขขายจ้ะ ขวดละหมื่นบาทเราคงจะวิ่งไปซื้อสุขกันเต็มเลย ร้านนี้มีทุกข์ขายใครมามาซื้อนะจ๊ะ ไม่ ไม่มีคนซื้อ จะซื้อแต่สุข แต่ไม่มีขายในสุขนะไม่มี มีอย่างเดียวในโลกนี้ที่ไม่มีขายคือสุข ไม่เห็นมีใครใส่ขวดขายเลย ถ้ามีคนใส่ขวดขายคนจะไปหากินหาดื่มหาดมกันน่าดูเนาะ นี่ไม่มี เพราะมนุษย์มันไปเจอเองโดยไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อมันมีเองมาเองเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็สุขถ้าเห็นเออไอ้นี่มันไม่อยู่คงที่ไว้ ตัวมันไม่อยู่คงที่ไว้ร้อนก็ไม่อยู่คงที่ไว้หนาวไม่อยู่คงที่ลมไม่อยู่คงที่ไว้แดดไม่อยู่คงที่ไว้ฝนไม่อยู่คงที่ไว้เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันก็เห็นความสุขทุกข์เปลี่ยนแปลงกันไปเมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละคือความจริงความเปลี่ยนแปลงคือความจริงของสุขของทุกข์ สุขอยู่คงที่ไม่ได้ทุกข์อยู่คงที่ไม่ได้ อทุกขมสุขอยู่คงที่ไม่ได้มันเปลี่ยนแปลง อ๋อไอ้นี่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย ความคิดก็เปลี่ยนแปลง ความอยากก็เปลี่ยนแปลงผู้ถือก็เปลี่ยนแปลงความจำได้ก็เปลี่ยนแปลงนึกคิดปรุงแต่งก็เปลี่ยนแปลง เออ ความเปลี่ยนแปลงนี่คือความจริงที่สุดของโลกเลยรู้จากความเปลี่ยนแปลง เห็นทุกข์มาเออเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงเห็นสุขมาเออเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงมันไม่อยู่คงที่ดอกอย่าไปเชื่อมันเลย อย่าไปอย่าไปเชื่อมันเลยมันไม่อยู่คงที่หรอก แค่นี้เขาก็รู้ตามเป็นจริงมันจะเดินผ่านเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มาของมันอยู่อย่างนี้เอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชเตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง เอ้ย
เอ๊ะ